โอ้ นี่ไอ้นายช่วยดา ไอ้นายไปจักกันนี่ไหนเนี่ย มันช่วยดาแล้วนี่
มึงพูดอะไรวะ
โคราช
อย่าไปหาพูดเลย
เหรอ
พูดไม่เป็นน่ะ มึงไม่ต้องหัดหรอกเดี๋ยวกูหัดเอง
มึงพูดเป็นไง
ยังไม่เป็นหรอก
ไปเรื่อยๆก็ดี
แต่เดี๋ยวก็เป็น นางเอ้ย
เห็นไหมเรา เห็นไหมเรา เขาพูดได้เขาคือแฟนเองเนาะเขาจะพูดได้
ครับผมสามคน
ไปยัง นี่จ้ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไป
กูรู้แล้ว
มึงเห็นไหม
เออ
มึงเห็นเขามา
ขอบคุณครับ
ก้มลง ก้มลง
ครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยไม่จ้ะ มึงอ่ะ
พี่เอารูปผมด้วยเลยนะเพราะเดี๋ยวหาย
มาค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณทับหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณทับหน้าด้วยนะครับ
ขอบคุณ ทับมอนด้วยขอบคุณ
มึงอยากจะมีทับ มึงเห็นขอบคุณขอบคุณเลย
ขอบคุณครับ
ตบ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอโทษ
อุ้ยของกู
มากครับ
ไอ้ตั้น
อะไร
ขอบคุณครับ
มึงเห็นไหม
ขอบคุณ
มึงเห็นเขาต้มมัดไหม
ขอบคุณนะครับ พี่เติ้ลพี่เติ้ลพี่เติ้ลเชิญหน่อย
ครับ
ครับ
รางวัลที่หลั่งไหลมาครับ
จ้า
ขอบคุณมากครับ อุ้ยได้ช่อดอกไม้ก็ด้วยเหรอ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
มีช่อดอกไม้กันด้วย
เมื่อยกินข้าวต้มมัดเถอะ โอ้โหอีเดนดูอีเดนดู ดูดู ดู
ทำไมอ่ะอุ้ย
น่ารักไหม
ใครไม่ใช่มึง
กู มึงเห็นไหมเนี่ย กู
จริงเหรอมึงเหรอ
แต่ตอนนี้กูเป็นสัตว์ประหลาดอยู่กูก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก
เหรอ เออ ขอบคุณมาก หน้าเขาบวชตอนไหนวะนะ
เขายังไม่ทันเป็นพระเขาตบมึงได้นะกูจะบอกให้อ่ะ
อ่ะ
ก็ไม่รู้เห็นมานั่ง
เขาใส่ชุดขาวที่เขาตบมึงได้นะ
บอกกูไม่รู้เห็นมานั่งก็นึกว่าจะบวชวันนี้
นี่จ้ะไอ้มันปะหมาจ้ะ หนูจัดการให้หนูจัดการให้
กูไม่รู้กูเห็นเขามานั่งอยู่
ไอเติ้ล
อะไร
วิ่งหนีอะไรมาเนี่ย
ก็นี่ไงนี่ผู้หญิงคนนี้แหละ
หนีทำไมอ่ะ
เขาสวยเกินไป
โอ้ นางเอ้ย
จ้า
แล้ว แล้วผมต้องพูดอะไรต่อเนี่ย
ไม่ได้ฟังตามแม่เขาแม่พูดว่าไง
แม่
เข้าหรือยัง ทำไมคำถามแม่
นาง
ไอ้จ้า
มันดู
จ้า
นางเอ้ย
ทะลึ่งทะลึ่ง
จ้า
กินเขามาหรือยัง
โอ้ย โอ้ย ขนาดเขาพูดไม่เป็นน่ะเขายังพูดน่ารักอ่ะ ตัว
แม่พูดว่าอะไรอีกอะ
อร่อยจ้ะ
อะไรเนี่ยเขาพูดไม่ได้ถาม
อ๋อ
แบนหมดยางแม่
หายากนะเอาเขียงอีโต้มาถ่ายรูปลิเกเนี่ย
เขาเรียก iPad
iPad อะไร iPad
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 นี่แม่เขาหลับหรือเปล่าเนี่ย
แม่มันกดยากขนาดนั้นเลยไง
อ๋อ ผมก็คิดว่าแม่หลับ
แม่ตั้งไอ้นี่100 วิเอาไว้
เขามีสูงสุด10 วิ
100 วิ
เอ้า
ไม่จ้า ทำไมจ้า ไปไหนมาจ้า
แม่ผมจะถามว่าเขาชื่ออะไรอะ นางเอ้ยชื่ออะไร
ชื่อ ดำดงจ้ะ
ทำไมน่ารักแท้
ว่า
เขาพูดอย่างงี้เด้พี่เวลาเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็ว่าน้องน่ารักงี้เด้ ไอ้น้องน่ารักน้องก็มีแฟนเด้ รู้ไหมเรา
ฮะ
รู้ไหมเรา
อะไรนะ
พี่รู้ไหมเรา น้องมีแฟนหนูพี่รู้ไหมเรา
เวลา มันต้องเกี่ยวอะไรกับไม้เหลาๆอะไรสักอย่างนั่นแหละ เชื่อดิ
ไม่เราเป็นมึงอะเด้ ไม่เราเป็นมึงอะรู้ไหมเรารู้ไหมเรามึงไม่รู้เรื่องไง
ก็บอกว่ารู้ไหมเหลารู้ไหมเหลา กูไม่รู้กูนึกว่าเหลาเหลาอะไร
กูว่าผู้สาวบอกรู้ไหมพี่รู้ไหมพี่มึงไม่ต้องสารแหน่
คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
เอ้จ้า
เออ แล้ว
เอ้เอ้จ้าเอ้
มาทำอะไรที่นี่
มาหาแฟนจ้ะนางมาหาแฟนจ้ะ
แล้วนางเจอหรือยัง
ไม่เจอแล้วอะจ้ะ
ต้องถามว่า
มึงเดินผ่านไปผ่านมาเงี้ยก็เจอ
แฟนอยู่ที่ไหนต้องพูดว่าอะไร แฟนอยู่จักไหน
ไปจักกระไดแล้ว
แฟน
ทีละคน สอนเยอะๆงง
แฟนอยู่กะไหน
อ๋อ แฟนอยู่จัก
กะไหนไม่มีจักจ้ะ
ไม่ต้องมี
แฟนอยู่ก้าไหน
จ้ะ แฟนนางนะ แฟนอยู่ บ้านปวง ไวยวัน น้องหิ้วหิ้วหิ้วเดี๋ยวหนูจัดการเองมาถิ่นเองนี่พิพาทเนี่ย รวบแม่มเลย
แล้วมาเดินที่นี่เนี่ยไม่กลัวหรือไง
ไม่ต้องกลัวแล้วจ้ะ ไม่กลัวแล้วจ้ะก็เนี่ยบ้านนาง
จัก
ที่นี่บ้านนาง
อ๋อฟังออกเหรอ่ะ
ฟังเอาดิ
แปลด้วยนะเดี๋ยวเขาพูดอะไร
ก็เนี่ยมันน้องไม่กลัวแล้วจ้ะเพราะว่าน้องเดินไปทางไหนน้องก็รู้อะเขาเมืองนั้นก็รู้ไปถึงห้าแยกนิ่งหนองเองก็รู้อะ
อันนี้พูด
แยกชื่อแยกเหรอ
จ้ะจะยังไงยังนิ่งหน่องอะจ้ะเขาไปที่นี่มันจะมีห้าแยกไหมเหรอพี่มันมีห้าแยกพี่เขาไปด้วยเขาไปที่นี่มีเจอยาโมแล้วพี่ไม่ต้องกลัวหลงดอกบัวนางจะพาเพียงพอจะพาพี่ไปเองจ้ะ
เขาเอาแปลที่เขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่า
พี่ไม่ต้องกลัวหลงนะจ๊ะเพราะว่าก็เนี่ยบ้านนางเนี่ยบ้านนางอะพ่อนางก็อยู่เนี่ย ว่า พ่อแม่นางก็อยู่เนี่ยแล้วก็พี่นางก็อยู่เนี่ยครอบครัวนางก็อยู่เนี่ยแต่ว่าไปข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะเพราะว่าเวลาไปไหนก็บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเด้อไปในเมืองไปกินข้าวไปกินตรงติ๊กฮะว่าอย่างเงี้ย
แปลที่เขาพูดว่าอะไร รอฟังอยู่ งง
กูเหมือนจะเป็นลมยังไงไม่รู้ เขาบอกว่ามาที่เนี่ยเป็นบ้านของเขาไม่ต้องกลัวหรอก
เออ เออ เออ
พ่อเขาแม่เขาพี่เขาก็อยู่ที่นี่
อ่าฮะ
เขาจะดูแลกู
เออ
จ้ะ อีพาไปกินข้าวอะข้าวนาไก่จะตรงติ๊กฮะจ้ะ
อ๋อแล้วจะพาไปกินข้าวหน้าไก่ตรงห้ายิ่งแยกนอก
โอ้ยน่ารักเว้ย น่ารักเว้ยหมานั่นเนอะ เนาะ
เออ กูจะพูดว่าอะไรดีว่าไก่เป็นไม่กล้าพูดไปเลย
นี่มันตามสบายเลยจ้ะเพราะว่าตอนนี้เขาก็ฟังออกจ้ะตอนนี้เขาก็ฟังออกเขารู้
ตอนนี้ตอนไหนอะ
ตอนเนี้ย เขาฟังออกจ้ะ เขารู้อยู่แต่ว่านางอะพูดแบบว่าพูดกลางเยอะไม่ได้เพราะว่านางจะกุกลิ้น นางก็พูดอย่างเงี้ยแหละภาษาบ้านนาง
โอเค
จ้ะ
พี่มา จักรนี่
เริ่มแล้ว
มาหา
พี่มากันเนี่ย
พี่มากันนี่
จ้ะ
ได้มาเจอนาง
จ้ะ
พี่
อะไรเอ๊ะที่เนี่ย อะไรเอ๊ะที่เนี่ย
พี่จักรแล้ว
เอา
กับนางมาก
จักรแลเนี่ยจ้ะ ไม่ใช่
จักรแล้คืออะไร
จักรแลเนี่ยจ้ะ อะไรจ้ะ
มึงคิดดูขนาดคนโคราชยังไม่รู้มึงพูดอะไร คนโคราชยังงง
เวลาพี่ไม่รู้อะไรพี่ก็บอกว่าจักแล้ว จักแล้วเป็นเนี่ย โอ้จักแล้วเนาะ
พี่จักแล้วเนาะมาหาน้องนางตรงนี้
โอ้
อยู่ด้วยกันได้
โห
คือ
ไอ
วันวันหนึ่งคุยกันกี่คำมาพวกมึงเนี่ย
แหม่
คุยกันรู้เรื่องไหม
ไอหาเอา ไอคนคุก
พี่อยากพูดเป็นไหมจ๊ะ
ฮะ
อยากพูดเป็นไหม
อยากพูดเป็นสิ
เดี๋ยวจะสอนให้
อ่ะลองพูดสิ
แต่ว่ามันจะใช้เวลานิดหนึ่ง
อ่ะ
เอาพี่ที่ถามนางว่าอะไร
จะถามว่ามีแฟนหรือยัง
น้องมีแฟนยัง แบบเนี้ย น้องมีแฟนยัง
น้อง
น้องมีแฟนยัง
น้องตีตะโพนอยู่นะน้อง
รอขยึกอยู่นั่นนะ
อ๋อ
รอขยึกอ้าอย่างเงี้ย
ไอ้น้อง
โอ้เฮ้ยน้องน้องน้องเงิน
น้องมีแฟนหรือยัง
มีแล้วจ้ะ
แฟน
ไปตามหาแฟนอยู่จ้ะตอนนี้ก็เดินมาตามทางแล้วก็มาตามหาแฟนอยู่จ้ะเพ่
แฟนน้องชื่ออะไร
แฟนน้องชื่ออะไรแบบเนี้ย
แฟนน้องชื่ออะไร
แฟนน้องแน่แฟนน้องชื่อ โอ้โอนั่นน่ะนั่นน่ะคนนั้นนั่นน่ะ
อ๋อ
จ้ะ
แล้วเจอหรือยัง
เหมือนจะเจอแล้วว่ะจ้ะ
แฟนเจ้าเนี่ยอยู่กับไหน
อยู่ก็นี่แหละจ้ะอยู่แถวนี้นั่นแหละจ้ะ
งั้นเราหันหน้ามาคุยกันได้ไหม
ได้จ้ะ
เราจะได้คุยรู้เรื่อง
เออทำไมไม่หันหน้ามาคุยตั้งแต่แรกวะ หรือกูนั่งกินข้าวต้มจะหมดอันอยู่แล้วเนี่ยกว่าจะคุยกันรู้เรื่อง ขอโทษจ้ะ
กูมีปืนนะกูจะยิงมึงกูจะเลาะฟันมึงออกเลยนะไอ้เตือน กลัวไหม
ขอโทษ จะไม่
เดี๋ยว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 รอให้พี่พยักหน้าก่อนเด้อน้อง เดี๋ยวค่อยรวบมัน
โอ้นี่พวกมึงเหรอ
พวกกูเด็กน้อยกูนี่ พวกกู
ขอโทษ
วัยรุ่นแถวนี้
นางเอ้ยหันหน้ามา
ได้จ้ะ
โอ้ยมึงพูดภาษากลางเถอะ
หัน
เฮ้ย
หันไปดีแม่ที่นี่หันไปก็กอดถั่ว ไม่รู้เห็นกลัวหรอ หันเอา จักรหันยังไงขยือขยืออยู่เนี่ย ขยือก็ตกใจน้อง ขยืออย่างงี้ เอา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 ตกใจ เอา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  หันขยึกไปไงแม่ เอาเอา
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรอะตัวอะไรเนี่ย
เป็นทุกคน
ร้าวรานเลยครับ
เอา
คนอะไร
คนนะถวย
ไม่ใช่
ใช่
ปล่อยฉัน เธอเป็นใครเนี่ย เธอมายุ่งกับฉันได้ยังไง เธอปล่อยฉัน โอ้ย
ก็เป็นปลิงเลยครับนี่
ไอ้นาว
โอ้โห ไม่ยอม ไม่ยอมปล่อยเลยครับ สลัดยังไงก็ไม่หลุด
โอ้ย